อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานต้องเดิน ต้องเดินทาง ร่วมทางรถไฟเนี่ยครับสามสี่ร้อยเมตรนะครับทุกคนจากจุดที่จอดรถ เนี่ยเดินมาประมาณสักสามร้อยเมตรได้เนาะ จุดจากจุดจอดรถตรงมาถึงบ่อปลาที่พบชิ้นส่วนนะครับ ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอาสาสมัครร่วมกตัญญูต้องเดินเท้า กันมานะครับเป็น บางคนเนี่ยเดินสองสามรอบแล้วไปกลับที่รถไปเอาอุปกรณ์ผ้าดิบ ไปเอา ของนะครับ อามเนี่ยให้พี่ทอพอพอพอถอถ่ายรูปเสร็จแล้วอามพานำ อามพานำเข้าไปพาเข้าไปเลยครับตอนนี้นะครับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับกำลังเดี๋ยวต้องนั่งโฟมไปอีก เพราะมันอยู่ในน้ำฝั่งนู้นนะครับ ต้องนั่งโฟมไปอีก นะครับ เนี่ยดูนะครับทุกคนการเข้าไปลำบากแค่ไหนนะฮะนี่ เอาไปเข้าไป เนี่ยดูนะครับเส้นทางก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปแบบนี้นะครับ คนที่มาพบคนแรกเนี่ยเป็นคุณลุงที่มาหาปลานะครับ แล้วก็ คุณลุงที่มาหาปลาแล้วก็ คือเป็นพ่อของอาสาสมัครร่วมกตัญญูเขาก็เลย มาบอกลูกว่าเฮ้ยเอ็งไปดูดิใช่กระดูกคนหรือเปล่า คือทอดแหไปแล้วเจอเสื้อแขนยาวหนึ่งตัว ติดแหขึ้นมาในเสื้อนั้นมีแขนเป็นกระดูกหนึ่งชิ้นนะครับกระดูกน่าจะเป็นแขนแล้วก็มี เอกสารเป็นพาสปอร์ต ไนจีเรียบางบางส่วนด้วย
ยอดโฟมมันใหญ่อยู่ไม่ได้เล็ก
เอาพี่กัสอ่ะถือโทรศัพท์เรือไป
ใช่ ใช่
เนี่ย
ยอด
เปลี่ยนโทรศัพท์มาใหม่เนี่ยเอาไปให้
โฟนมัน ยอด
นะอ้วน ถ้าเดี๋ยวพอเอาชิ้นมาแล้วนะลองคำคำดูแถวนั้นหน่อยนะ ลองคำคำดูหน่อยเผื่อจะเจอชิ้นอื่น
ที่ให้กำลังใจกันครับไว้ได้นะครับให้กำลังใจกันเยอะๆนะแชร์นะครับพี่ข้าวันบอกส่งกำลังใจให้ทีมงานร่วมกตัญญูนะครับ คุณตอนไหนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะรายงานด้วยจ้ารายงานตรงนี้เลยนะครับพบชิ้นส่วนนะครับ
เปล่าครับเอาที่ฐานมาครับเอาที่ฐานมาเตรียมมาครับ เพราะเรือมันเข้าไม่ได้
มีพร้อมเลยนะครับ
เรือเอาโฟมล่องดีกว่า จะสะดวกกว่า
ตรงนั้นเป็นเป็นเป็นโคลนไหมครับ ลึกไหมโคลนลึกไหม
มีเสียงสอบถามจากแอดมินกัดนะฮะ
ข้างล่างดูตรงจุดนั้นหน่อยเผื่อเจอ
โอเคทั้งสองคนได้
ถ่ายรูปนะครับมุมกว้างนะครับ ของคนนะครับเป็นภาพนิ่งตอนบอกภาพเสียงโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการตอบโต้กลับมาทำให้แอดมินเบียร์ได้รู้ว่าต้องปรับสัญญาณไหมปรับใช้อะไรยังไงที่ไหนยังไงเมื่อไหร่นะครับขอบคุณนะครับตอนนี้ก็มามาให้กำลังใจกับ พี่พี่อาสาก่อนนะครับจากคุณสองคนนะครับ อ่านี่ครับรอบ รอบนะฮะ ที่มานะมีน้ำข้างในนะ เปียกนะครับ ตรงจุดนี้ก็ ตัวได้หรือยังนะครับ เก็บได้หรือยังนะครับตรงจุดนั้นนะครับ อยู่ไนจีเรียแต่มา มีเสียงไหนที่จะเข้ามาชมอยู่ในนี้ตอบโต้ได้หมดนะครับ นะครับ ถ้าถ้าแอดมินเบียร์ไม่รู้เดี๋ยวก็ยังถามหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าที่ยอดนครสี่ห้าจะตอบให้ ให้ ขอแล้วผมภาคกลาง ไม่ ไม่ ให้
เพียงชิ้นเดียวนะ แล้วก็มี เดี๋ยวให้ อันนั้นเป็นแมสใช่ไหม แมสเก่าอยู่ใน นะครับ
เป็นคนตัวใหญ่ฮะ เพราะว่าแขนแขนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเดินครับเดินเดินพาเขาออกไป
ใช่ ไก่แขกใหญ่ ลุงหัวหน้า หัวหน้า
เอ้า
น้าไปไปก่อนนะ
Hey Victor you have to go back your home.
อ้าว อ้าว ไปก่อนชิ้นหนึ่งก็ยังดี
ช่วยช่วยเอาเอาของขึ้นไปด้วย
ชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะ เอาโฟมกลับไปไว้ใช้งานหน้าแล้วครับเอากลับไปที่ฐาน เอาไว้ใช้เคสหน้านะครับอาสาชานเมืองนะอันนี้เป็นจุดจระเข้น้อย ก็เอาโฟมมา ใช้แล้วก็ต้องเอากลับด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ กองพิสูจน์หลักฐานก็จะนำเสื้อที่พบ เสื้อยืดอ่ะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับเสื้อแขนยาวไหมพรม แล้วก็ มีหน้ากากอนามัยอยู่ในกระเป๋าเสื้ออีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ท่อนแขนกระดูกนะครับ เจ้าหน้าที่รถนอกเขตของมูลนิธิร่วมกตัญญูจะนำไปส่งนิติเวช